เมื่อกี้ลืมบันทึกครับ <laughs> ลืมบันทึก เดินมาลืมบันทึกทีนี้บันทึกแล้ว ก็ว่าทำไมไม่เคลื่อนไหว เดินกลับมาอีกรอบหนึ่ง หลังจากพักเหนื่อยนะครับผมเดินพักเหนื่อยเดินตั้งแต่เช้าแล้วที่หน่วย เดี๋ยวรู้ตั้งแต่เช้ายังไม่ถึงที่พัก คิดว่าคงจะถึงประมาณ 2 ทุ่มนะเพราะว่า พักตรงนี้ก็ไม่ได้น้ำไม่มีเนี่ย เหนื่อยแต่ก็สู้
เมื่อแล้วอาจารย์บันทึกสองรอบเนาะอาจารย์ ลืมบันทึก
สู้เพื่อทำฝึกฝนอบรมขัดเกลา นะ มีอาจารย์โตโต้ นั่งสมาธิภาวนานะอนุโมทนาสาธุบุญด้วย อาจารย์ หงศิลป์อาจารย์ชาติ
ขาเดี่ยงแล้วครับขาเดี่ยงแล้ว
เหลืออีก 2,000 กว่าไมล์
ดูสภาพแต่ละรูป
เชิญ
ดูสภาพแต่ละรูป
เชิญพระไตรปิฎก กับอำนาจเจริญ
ดูสภาพแต่ละรูปครับผม ไม่ต้องบอกก็คงจะรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน <laughs> ดู ไม่ต้องบอกดูภาพก็คงน่าจะรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน ดู นี่ส่วนของญาติโยม ก็เป็นตะเบิดแห้งนะเจ้าเนาะ ไม่ต้องอธิบายให้ภาพเป็น ดูภาพก็น่าจะรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนแต่ก็สู้ ภาพคือคำตอบ
ไม่หมดแรงหรอกค่ะ สบายมาก
ยายบ่หมดแต่ว่าตามห้ามเบิดเด้อ สาธุ
สบายมาก ต้องจิบจิบก่อน
นี่ก็หมดแรง
ยังเหลืออยู่นะคะยังไม่เข้ากล้องนะ
นี่ไงนี่ไงโอ้คุณหน่อยว่าในเขากล้องเข้าแล้วอนุโมทนาสาธุด้วยนะโยมนะ
ออกเฟซหรือเปล่าคะ
บันทึกวิดีโอไว้เดี๋ยวก็เอาไปปล่อย สาธุ อ๋อดูทางนี้ มีการนวดกันเกิดขึ้น
อาจารย์มหาเขาเลยครับ
ทุกอย่างให้บรรยายด้วยภาพนะครับผมบรรยายด้วยภาพ
อาจารย์มหานี่ครับ
อาจารย์มหาให้ภาพบรรยายครับให้ภาพบรรยาย
ไงครับ
ภาพบรรยาย นี่พันพระอาจารย์ใหญ่พระครูโกวิศนคุณ โอ้ยกลับรูปเจ้าของเนี่ยเด้งบ่เห็นรูปเจ้าของนี่
ครับหน้ากล้องอาจารย์
ครับตัวไหนล่ะ
มีรูปตัวกลับหน้ากล้องอยู่ครับ ซ้อน หมุนกล่องไหมอาจารย์
บ่มี
บ่มีวิดีโอ
ก็คงจะ เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้ค่อยติดตามในโอกาสต่อไปเนาะก็ สาธุ